แบบว่ามี feel ของเริ่มหนาวๆนิดนึง
ครับ
ครับผม
นะครับ
ก็รู้สึกดี
เตรียมตัวขึ้นเที่ยวดอยกันได้เลย
ได้ครับ
นะฮะ
ใช่
อ่ะในส่วนของหนุ่มนนท์บ้างแล้วกัน
ครับผมสวัสดีครับ
นะฮะมาบ่อยไหม
มาบ่อยไหมไม่บ่อยเลยครับไม่บ่อยเลยครับ
ไม่บ่อยเลยเนอะเป็นคนใต้อยู่แล้วด้วย
ใช่ ครับผม
นะฮะ
คนภาคไหนเนี่ยแหลงใต้ได้ไหม
เออจริงๆผมเป็นคนแถวพระโขนงครับพี่ครับ
ไม่ขนมเลยนะครับ
เออแล้วครับแล้วครับโอ้
ใช่ครับ
พูดติดทองแดงจังเลยนะครับเนี่ยพระโขนงอะ
เออใช่ครับไปไหนเอาทองไปแจกเขาตลอดครับ
ขอบคุณมากขอ
อ๋อ
ครับ
ทองแท้ได้ไหม
ฮะ
แจกทองเหรอนนท์
ขอทองแท้ๆนะ
มีแต่ทอง มีแต่ทองแดงครับ
อ้ายไม่ไหวนะฮะ
อ้าย <laughs>
มาครั้งแรกเลย
ครับ เออไม่เชิงว่าครั้งแรกครับแต่ว่านานและห่างหายไปจาก
เมื่อไหร่
Chiangmai นานแล้วครับ
นะฮะเมื่อสัก
ใช่
200-300 ปีที่แล้ว
ประมาณไม่ประมาณ7-8
โอ้นานไปครับนานไป
เดือนที่แล้วมั้งครับมาครั้งล่าสุด
โอ้โหนานๆแล้วเหรอนะ
ใช่
มันก็ไม่น่าจะนานนะ 7-8 เดือนนะยังไม่ถึงปี
ใช่จำได้ว่ามากิน หมูทอด
นี่คุณมา Chiangmai มากินหมูทอดอย่างเดียวแล้วคุณก็กลับอย่างเงี้ยเหรอ
หมูทอดสามชั้นหรือเปล่า ใช่ ใช่ครับ
เยี่ยมมากฮะ
ใช่พอดีใช่ฮะ
เยี่ยมฮะเยี่ยม
แน่มากครับคุณนนท์ครับ
ครับขอบคุณ
อ่า
แสดงว่าคุณมีชีวิตกับของกิน
ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องที่สุดอ่ะต่อมาครับอีกหนึ่งคน
ครับผม ปอนะครับ
ครับน้องปอฮะ
ผมก็ มาบ่อยไหมก็ไม่ค่อยบ่อยปีละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะมา
อันนั้นเขาเรียกว่ามาไม่บ่อยแต่มาทีๆนะฮะ
ทีๆ
อ่า
แล้วก็มาเล่นสงกรานต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้โหอันนี้ตัวยงเลยเนี่ย
สนุกสนานมาก
อันนี้ต้องบอกว่าตัวยงเลยฮะเลือกวันมาได้ดีมาก
เอ อ
นะฮะ
คือ Chiangmai นี่น่าสนใจมากครับเวลาเทศกาลครับ
ยังไงครับ ยังไงเอ่ยน่าสนใจคือไม่ได้สนใจเรื่องของการละเล่นหรือว่าการร่วมอะไรใช่ไหม
คือ การละเล่น
อ่ะ
อ๋อก็รู้กันอยู่ว่าเรา
<laughs> การละเล่น
อ๋อ
สนใจอะไรกันอยู่
ก็ชอบการละเล่นฮะ
นะฮะ
<laughs> การละเล่นของชาว
<laughs>
Chiangmai
คุณผู้ฟังครับ
น่ารักน่ารักครับ
ผมอยากให้คุณได้เห็นสภาพตอนนี้มากเลยเมื่อสักครู่พอบอกว่าชอบการละเล่นปั๊บนะครับ3ชีวิตในที่นี้นะฮะต่างมองไปที่ปอคนเดียวเยี่ยม
อ่ะ
<laughs>
มากเลยฮะแสดงว่าเรารู้กันใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
โอเคฮะการละเล่นของปอเป็นยังไง
การละเล่น อย่าง อย่างอะไรนะเขาเรียกเพิ่งผ่านมาลอยกระทงลอยกระทง
อันนั้นไปไม่ถูก ลอย
อ๋อ
ปล่อย
กระทง
อ๋อ
โคมแต่ไม่ได้มาปีนี้
มา
มาปีก่อนก่อนหน้านี้อะไร
นะครับแต่จริงๆมันก็จะคล้ายๆกันเพราะว่าประเพณีของ
อ๋ออ๋อ
Chiangmai เนี่ยจะอนุรักษ์เอาไว้
ครับผม
ยังไงก็สวยทุกปีครับถ้ามีโอกาสก็มาด้วยทุกปีด้วย
สวยทุกปี สวยเต็มไปหมดเลยนะครับ
น่าเห็นไหมครับ
ครับผมหมายถึงว่ากระทงสวยไปหมดเลย
กระทงสวย
นะ
ไฟเฟ
ครับ
ใช
ฮะ
ยอย่างเงี้ยจัด
่
การละเล่นก็แบบว่าสนุกสนาน
ใช
สนุกสนานครั่บ
ดูมีธรรมชาติพริ้วไหว
มันก็จะขาวๆเนียนๆด้วย สำหรับการเล่น
ตกลง
โอเค จบดีกว่านะฮะเดี๋ยวจะยาวนะ
<laughs>
คุณผู้ฟังเขาเริ่มมองเห็นภาพปอกันนะดี
เรื่องนี้
อ่ะ
<laughs> นะฮะในส่วนของกินนี่มา Chiangmai แล้วมันต้องมีแน่นอนเลยครับต้องถามว่าชอบอะไรกันเป็นพิเศษเพราะว่า
อ๋อ
Chiangmai นี่ผมบอกนะฮะตัวทำคนอ้วนของกินอร่อยเยอะ
ใช
ค่รับ
ผมชอบมากเลยชอบหลายอย่างชอบออเดิร์ฟออเดิร์ฟเมืองก็ชอบฮะ
อะไร
ออเดิร์ฟเมืองคืออะไรอ่ะ
ออเดิร์ฟเมือง
อะไร
คือมันจะเป็นออเดิร์ฟแต่ว่าเป็นอาหารเหนือ
ไม่รู้แต่ว่า
เป็นมีพวกไส้อั่ว
เหรอ
ไส้อั่ว
มีแคบหมูน้ำพริก
แคบหมู
อ๋อเออแต่ถ้าคือถ้ามาทีไรผมก็ต้องถ้าพูดถึงมา
หนุ่มอะไรอย่างนี้
Chiangmai ทีไรก็ต้องซื้อไส้อั่วแน่ๆ
อันนี้แน่นอนนะฮะ
น้ำพริกหนุ่มกับ
ของ
เอ่อ ไออะไรอ่ะเออก็น่ะ
รสด่วนรสด่วนด้วยผมชอบกินรสด่วน
รสด่วนใช่ใช้ได้
ก็ประมาณสี่อันที่เราต้องมาซื้อแน่ๆแคบหมูด้วย
แคบหมูด้วยแคบหมูด้วย
แล้วผมชอบกินลาบเหนือครับ
นั่นนะฮะ
บางทีจะซื้อเขาเรียกว่าอะไรน้ำพริกลาบเหนือเอากลับไปให้แม่ทำอะไร
เพราะว่าลาบทาง Chiangmai ก็รสชาติไม่เหมือนทางอีสาน
ใช่ไม่เหมือน
อ๋อ
อะไรพวกนี้นะ
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เคยไม่เคยกินเลย
คนละอย่างกัน
ใช่
อะเนาะ
ต้องไปลอง
ลาบเหนืออร่อย
นะครับนนท์ล่ะนนท์เป็นคนที่เงียบที่สุดในโลกเลย
ครับ
เออนนท์
ครับ
นะฮะหลับยัง
จริงๆไม่เงียบ
ยังครับยังครับ
ตื่นตื่น
หรอกนะครับ
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
ตื่น <laughs> หลับแล้วเหรอฮะ
ครับ
แหมอากาศก็พาไปด้วยนะฮะเอออ่ะตื่นก่อนตื่นก่อน
ใช่ครับ แต่ว่า ค่อนข้างชอบ Chiangmai ครับของกินอะไรอร่อยดีครับมันจะมีอะไรนะที่เหมือนเป็นแหนมแล้วก็มีไข่ครับ
ครับ แหนมมีไข่
อะไรนะ
แหนมมีไข่
อะไร
เขาเรียกอะไรนะ
แหนมมีไข่
แหนมผัดไข่เหรอ
ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเหมือน
พางงเลย
เอาล่ะงั้น
เป็นหมูเป็นอะไรสักอย่างเลยครับที่เป็นไข่แล้วก็มีผักมีน้ำพริก
ใครรู้ด้วยส่ง SMS มาที่ <laughs> คืนด้วยนะครับว่าบอกแหนมอะไรแหนมมีไข่
ครับ แหนมมีไข่ฮะ
ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
ก็จำได้ว่าไปเคยมีครั้งหนึ่งครับมีพี่นัทเดอะไวท์ครับเคยพาไปกินร้านร้านหนึ่งแล้วก็จะมีหมูทอด
ครับ อืม
หมูทอดอะไรแล้วก็ล่าสุดเพิ่งโดนข้าวซอยไปครับ
นัด
อ๋อ
ค่อนข้างโดน
ก็ยังเล่นอยู่นี่นะครับ
ใช
ยังเล่นอยู่เหมือนกันผมก็ไปดูบ่อยเหมือนกัน
่ ใช่ครับ
ที่ไหนอะไรที่ไหนอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวขอหลังไมค์แล้ว
เอาล่ะ
อ่า
เรารู้กัน
ครับ
นะฮะแล้วก็เขาจะเล่นอยู่กับพี่ไก่เยาวนาไก่
แล้ว ใช่ครับ
อ๋อ
พนิพาไก่พนิพา
เออครับผม
แล้วแต่ที่สำคัญผมไม่ได้สนใจตรงนั้นแล้วครับผมสนใจอีกคนมากกว่านะฮะเขาร้องดี
นะ
อ๋อ
เขาร้องเพลงดีนะฮะแหมอันนี้เราเดี๋ยวหลังไมค์
ครับผม
อ่ะ
ครับครับหลังไมค์เอาหลังไมค์
โดยเฉพาะปอเขาเริ่มสนใจเป็นพิเศษ
คือจริงๆผมไม่ค่อยสนใจแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็กะว่าจะไปสักการะ พระธาตุ
ครูบา
อ่าพระ
พระธาตุสุเทพดอยสุเทพ
ถ้าจะขึ้นดอยสุเทพก็อย่าลืมครูบาข้างล่าง
กรุงเทพ
ได้ครับได้
ก่อนนะครับ
ครับผม
ครับได้
อย่าลืมนะครับเมื่อสักครู่นะฮะแหนมกับไข่ใครสนใจส่งข้อความมาได้ฮะ
ครับผม
4535533นะครับ 68นำหน้าแล้วบอกด้วยมันคืออะไรฮะ
ครับ ครับขอโทษขอโทษแทนธนนท์ด้วยนะครับ
เดินไม่โอเค ก็คุณเองอ่ะ
อ๋ออ๋อเหรอ
ผมยังคิดไม่ออกฮะคาใจนะครับเจมส์แล้วฮะเจมส์นอกจากในส่วนของพวกไส้อั่วเนี่ยเคยไปกินอย่างอื่นอีกไหม
ครับ ครับผม เคยไปกินอย่างอื่นอีกไหมไม่เคยกินแต่เคยมาครั้งหนึ่งแล้วแม่เพื่อนเขามีบ้านญาติเขาอยู่ที่เนี่ยครับก็คือเขาตำเป็นน้ำพริกอ่องป่ะครับ
อ๋อน้ำพริกอ่อง
ใช่น้ำพริกอ่องครับใช่
ที่มันสีแดงๆป่ะครับให้ลองกินแล้วกินกับแคบหมูมันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเหมือน
ใช่ครับ
ใช่
กัน
ใช่ครับ
มีอะไรด้วยหมูแก้ว
ครับ อ่าเออประมาณอย่าง
โอ
ใช่
นั้นนะ
้
แต่ที่สำคัญนะครับอย่าลืมไข่ต้มนะฮะ
โดนมาก
ไข่ต้มมันกินกับอะไรฮะ
ไข่ต้มต้องเป็นยางมาตูม
ครับ
อ่า
จะอร่อยมากกินกับน้ำพริกนี่แหละครับ
แล้วก็กินด้วยกัน
น้ำพริกอ่องเนี่ยนะครับ
ได้หลายโอ้โหหลายแบบเลย
มันได้หลายอย่างครับได้หลาย
โอ้น่า
ใช่
อย่างมาก
ลองกินน่าลองกิน
ได้หลายอย่างมาก
เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปลองให้ Chiangmai มีร้านดังหลังไมค์ค่อยว่ากัน
ได้
ผาอ้วนผาอ้วนอยากรู้ถามเอ็กได้ครับนะฮะ
พี่เอกก็
ผู้ช่ำชอง
พี่เอกพาไปร้านเดิมครับมาที่ไรก็มาร้านเดิม
จริงว่าเอ้ยเปลี่ยนบ้างเหอะคุณ
เออ
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแล้วฮะ
เอ็กครับ
เออ
วันนี้เขาไม่อยู่เรากัดเขาไม่ได้เท่าไหร่ ล็อตที่แล้วนี่ใส่เต็มเหนียวเลยผม
ครับผม
อ่า
เขาโดนทุกที่เลยนะ
นะฮะเขาเป็นคนน่ารักไง
บนรถก็โดนนะไปไหนมาไหนก็โดน
มีเสน่ห์
ครับ
นะครับแต่เขาเป็นคนที่แบบน่ารักจริงๆนะในส่วนของการอัธยาศัย take care โดยเฉพาะน้องๆนี่เขาจะดูแลดีมากเป็นพิเศษ
ใช่ครับ ดูแลดีครับดูแลดี
ใช่
นะครับ
ไม่เถียงไม่เถียง
นะฮะอยากกินอะไรจัดให้นะฮะ
ครับ
ครับ
อยากจะกู้หนี้ยืมสินเขามีให้
โอ้อันนี้คงไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไม่
เออ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า
<laughs> ครับ
ครับ
ครับทักทายกันพอหอมปากหอมคอนะครับอย่างที่หลายๆคนอาจจะได้ยินผมพูดไปเมื่อสักครู่ว่าพรุ่งนี้จะมีงานแต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของงานเนี่ยเรามาพูดถึงผลงานกันก่อนดีกว่านะครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
เริ่มจากหนุ่มนนท์ดีกว่าอ่ะนนท์ผู้น้อยสุดขอ
ครับผม ครับ
คนแรกเลย ตอนนี้มีผลงานเพลงใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
กับ MV ด้วยหรือ
ใช่ครับใช่ครับ
คือเพลงที่มีชื่อว่า
ซิงเกิลล่าสุดของผมเองที่ปล่อยไปชื่อเพลงว่าไม่สนิทครับ
ครับ ไม่สนิทนะฮะแต่สนิทมากมาก
ครับ ใช่
เงื้อยังไง
ดับสนิทไม่ใช่
อ๋อเหรอฮะ
ไม่ใช่
เอาเอาเอา
จบตั้งแต่
ไม่ใช่
อย่านะ
ไม่
ดับสนิท
จบให้ได้
สนิท
นะ
นะจบให้ได้นะ
ต้องบอกเลยนะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่
ครับ
ติดชาร์ตไปในหลายๆที่นะครับโด่งดังไปไกลยกเว้นนักร้องมันนะฮะ
ใช่ครับ <laughs> เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้เราไม่ใช่แล้วเนาะ
ใช่ ไม่ใช่ ใช่แต่ว่า ผมรู้สึกดีครับกับการทำงาน
ดังดัง
อืม
ชิ้นแรกแล้วก็เห็นว่าหลายๆคนให้การตอบรับดีซึ่งมันรู้สึกว่ามันมีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ เออ ครับจริงๆจริงๆอย่าไปคิดมากฮะศิลปินส่วนใหญ่ต้องพึงพอใจกับผลงานที่โด่งดัง
ใช่
นะครับไม่ใช่ตัวเราเพราะว่าอย่างน้อยเรานำเสนอความเป็นตัวตนผ่านเสียงเพลงไง
ได้ครับ
เออนะฮะอันนี้ปลอบใจเล็กๆเนี่ย
ครับ
เอ้ยปลอบใจทำไม
<laughs> ไม่หรอกครับจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผลงานตอนนี้กำลังค่อนข้างจะแรงทีเดียว
ดังดัง
โอ้ขอบคุณครับ
นะครับ สนิทสนิทหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปถามดูใน MV นะครับหรือว่าไม่สนิทจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปลองดู ต้องหลังไมค์ต้องหลังไมค์ว่าสนิทหรือเปล่า
เอ้ยอะ
เออมีใคร
นี่เอะอะ
นะฮะ
สนิทหรือเปล่า
อะไรจะพูดกันหลังไมค์ตลอดเลยนะฮะ
<laughs> ตกลงมันจะกลายเป็นศัพท์เฉพาะเราใช่ไหมหลัง
เราจะจัดรายการ ใช่
ครับ
ไมค์
หลังมา
อ่ะพูดถึงว่าเพลงนะครับไม่สนิทเนี่ยนะครับถามนิดหนึ่งว่าในช่วงของการทำงานได้มีส่วนร่วมหรือว่ามีความยากง่ายยังไงเกี่ยวกับการทำงานผลงานชิ้นนี้บ้าง
มีส่วนร่วมยังไงจริงๆงานชิ้นนี้ผมนับเป็นซิงเกิลแรกครับจริงๆคือจะมีซิงเกิลก่อนหน้านี้ก็คือเพลงยังไม่เคยแต่ว่า
อืม อืม อ่า
เพลงไม่สนิทเนี่ยผมนับเป็นซิงเกิลแรกเพราะเป็นงานที่ผมได้มีโอกาสได้ลองทำ
ครับ อ่า
จริงๆได้ลองเสนอได้ลองสร้างตั้งแต่หัวข้อเรื่องทุกอย่างครับ
ครับ อืมครับก็คือเรามีส่วนได้แสดงความคิดเต็มที่
ก็รู้สึกว่า ใช่มีส่วนแสดงความคิดเห็นแล้วก็เนื้อเรื่องหลักของเพลงเนี้ยคือมาจากชีวิตจริงของเรา
อืม โอ้
ซึ่ง
โอ้โห
ยเศร้าเลย
ซึ่งมัน ใช่ซึ่ง
แอบรักใครอยู่หรือเปล่า
จริงๆคือผมรู้สึกตอนแรกคือเราตั้งโจทย์ว่าเราอยากบอกเล่าอะไรที่เราเคยผ่านมาซึ่ง
เออ ครับ อ่า
บังเอิญอยากบอกเล่าเรื่องผ่านดงกระสุนแต่มันเล่าไม่ได้เพราะเราไม่เคยผ่าน
อ่า
ผ่านดงกระสุน
ในตอนอายุ17ปีมันก็มีก็คงน่าจะเป็นเรื่องเนี้ยน่าจะเป็น feel แบบแอบรักเพื่อน
อืม
แอบรัก
ไงครับ
ครับ
เพื่อน
เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราลองพูดออกมาแล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่รู้สึกเหมือนกัน
อืม
แล้วร้องเพลงนี้ไปด้วยกัน
มันจะดีไหม
มันน่าจะดีเหมือนกันครับ
ขนาดไหนเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ส่วนร่วมเนี่ยก็น่าจะหนักไปทางวิธีการร้องหรืออะไรหลายๆอย่างเพราะว่าเราได้ดีไซน์ของเราเองครับ
อืมนะครับ แต่พูดถึงว่าคนดีไซน์มันน่าจะง่ายนะกลายเป็นทำให้ตัวเองยากซะงั้น
เออ
ใช่ครับหนักหนักหนักครับ
<laughs> เก่งมาก เก่งจริงๆนะครับในส่วนของการร้องเนี่ยนะฮะมีการพัฒนาตัวเองในช่วงของการทำเพลงนี้บ้างหรือเปล่าอย่างเช่นมีฝึกอะไรเพิ่มเติมไหมอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ ส่วน พัฒนาไหมจริงๆจริงๆชุดนี้จริงๆก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆครับพยายามเก็บเกี่ยวอยู่เรื่อยๆพยายามเสพจากหลายๆสิ่งอยู่เรื่อยๆว่าเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปทุกวันใช่ไหมฮะมันก็ต้องพัฒนากันไปทุกวันเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ อืม อ่า
ก็พยายามทำให้งานมันดีขึ้นครับเพราะว่างานเราเมื่อเราปล่อยไปเนี่ยมันจะเหมือนรอยเท้าที่เราฝากเอาไว้
นี
ถ้ามั่นดีไม่ดียังไงหันกลับมาอย่างน้อยต้องภูมิใจ ทำวันนี้ให้เพื่ออีก10 ปีข้างหน้าจะได้ไม่ต้องเสียดาย
นี่ครับโอ้เยี่ยมมากนะฮะตอบได้คมจริงๆ
ใช่ทำให้ดีที่สุด ครับ
ชอบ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 อ่ะ
นนท์คุณนนท์ครับ
นี่
ครับ
<laughs> เริ่มมีขายเพื่อนกันนะฮะเชียร์เต็มที่เลย
ครับผม
ครับ
โฆษณากันก็ไปเก็บกันหลังนะฮะหลังไมค์เหมือนเดิมนะฮะเก็บตรงเก็บตังค์ว่ากัน
อ่า ครับ
ไม่เคยได้อะไรหรอกครับ
อ่ะน้องปอบ้างครับผลงานนะฮะ
<laughs> ครับ
ครับผม
ตอนนี้มีซิงเกิลเหมือนกัน
ล่าสุดครับโสดกระปริบกระปรอยครับผม
ดังมาก
ดังทะลุ10
ก็
ล้านวิวแล้ว
ใช่พี่ปอปั๊มเองนะฮะ
ใช่ครับ <laughs>
ไม่ใช่
ปั๊มเองประมาณ9 ล้านวิวฮะผม
คือเรื่องของเรื่องไปนั่งปั๊มใหญ่
อ๋อ ใช่ครับ
อีกล้านวิวนี้เขาช่วยกดโอเค
ได้ข่าวว่าตอนนี้ที่บ้านปุ่ม F5 เสียแล้วนะครับ F5 เสียแล้ว
นี่เขาเชื่อแล้วนะเนี่ยฟัง
อ๋อไม่เชื่อแล้วเหรอ
ไปอย่าลืมไปซื้อคีย์บอร์ดใหม่ด้วยนะ
ไม่จริงไม่จริง ครับ
นะฮะ
ซื้อใหม่แล้วครับ
เอาจริงว่าโอ้โหดีมากฮะเตรียมไว้สักสต็อกใหญ่ๆเลย
เตรียมไว้แล้วมีสต็อกฮะ
ใช่
ครับผม
นะฮะจะได้ไปช่วยปั๊มกันต่อ
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะมาครับว่าเรื่องผลงานของปอครับโสดกระปิดกระปอย
ครับก็เป็นซิงเกิลล่าสุดเลยครับก็ต่อจากซิงเกิลที่แล้วโกรธไหลย้อน
ไม่ใช่โกรธด้วยนะโกรธ
ก็ โกรธไหลย้อนนะฮะก็เป็นตัวเองเลยฮะคือเหมือนเราได้นำเสนอเพลงนี้ก็มีส่วนร่วมมากขึ้น
ครับ ครับ
คือได้นำเสนอตั้งแต่แรกตั้งแต่แนวเพลงเลยครับก็ได้คุยกับพี่โปรดิวเซอร์ว่าเราอยากได้แนวนี้เนื้อหาอยากได้กวนๆกวนๆหน่อยให้มัน
ครับ
up level ขึ้นจากเพลงที่แล้ว ให้เขาเรียกว่าอะไรให้มันมันกันต่อให้มันส่ง
คือยังมี feel ที่แบบว่าตกค้างจากเพลงเก่าได้นะครับนำมาต่อเนื่องกันได้
ใช่ใช่ฮะ ใช่ครับแล้วก็ดีไซน์การร้องเองหมดเลยฮะคือเหมือนเราเขาให้โอกาสเราเต็มที่เลยซิงเกิลนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ นะฮะจริงๆคืออยากนำเสนอตัวเองว่าโสดอยู่นะ
เออใช่ขายของ
ใครสวยๆสาวๆก็ช่วยมาจีบหน่อย
ขายของนะฮะ
ขายตัวเองชัดๆเลย
ขายตัวเอง
ก็ใครสนใจก็มาหาปอได้นะครับถ้าเจอปอ
<laughs> ขายตัวนะ
อ่า
ก็มาจีบกันได้เนาะ
ครับผม
ครับใครอกหักรักคุณตุ๊ดเมินนะฮะปอยินดีต้อนรับครับ
รับหมดเลยครับผม
รักทุกคนฮะ
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครเอาเลยนะฮะ
จ้า
เออ
จะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย นะฮะ
ก็นั่นแหละครับเพลงนี้ก็จะพูดถึงแบบคนที่ผู้หญิงที่ชอบเขาเรียกว่าอะไรหว่านเสน่ห์ทั้งๆที่ตัวเองมีแฟนแล้ว
เออ
เออไม่ไหว
ก็ทำ
เออ
อ่ะ
เป็นโสดไปเรื่อยๆแต่เขา
ไม่อย่าไปเรียกเขาว่าหวานเสน่ห์เขาเรียกว่าน้องๆเขารู้จักบริหารเสน่ห์ให้
อ่
อ่
เป็น
า
า
เรียกง่ายๆว่าอ่อยครับผม
เออ
อ่า
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
แหมไม่ดี
ก็เป็น feel นี่แหละพูดถึงผู้หญิงที่เ
ครับ
ใช่
ขาชอบบริหารไปเรื่อยๆไปทีละ
เออ
โสดเป็นครั้งคราว
คนไปเรื่อยๆ ใช่
ครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงหนุ่มเจมส์บ้างนะเจมส์
บินได้
ครับ
มาแล้ว
เจมาแล้วครับเจ
เจมมาแล้ว
<laughs> มาแล้วจริงๆนะฮะเป็นไงครับซิงเกิลตอนนี้
มาที่ ECL แล้วครับผม ก็ดีครับผมซิงเกิลนี้ก็มันจะเหมือนกับว่าสื่อถึงความรักที่มันสวนทางกันครับ
ครับ
ว่าจริงๆเนี่ยสมมติเรามีคนรักของเราเนี่ยบางครั้งเราคิดว่าเฮ้ย
เดี๋ยวผมคุณยังไม่บอกชื่อซิงเกิลผมเลย
ชื่อเพลงว่าผมผิดครับชื่อเพลงว่าผมผิด
เอ อไม่ได้นะฮะ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ชื่อเพลงว่าผมผิดนะครับศิลปินเจมส์สุภวิทย์
นี่ไงผิดจริงๆเลยผิดที่ลืมบอกชื่อเพลง
ผมผิด
<laughs> ครับผมนั่นแหละจริงๆมันก็สื่อถึงความรักที่สวนทางกันครับสื่อเหมือนกับเรามีคนรักเนี่ยเรารู้สึกปั๊บ
ครับ เออ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยบางครั้งเราไม่ต้องการคนรักเราแล้วเรารู้สึกว่าบางครั้งการไม่มีเขาเราก็อยู่ได้
ครับ เออจริงๆมันไม่ใช่
บางครั้ง ไม่มีเขาแล้วเราแบบอาจจะอยู่กับเพื่อนได้มากขึ้นหรือว่าอาจจะแบบไปเจอสาวคนใหม่เจอหนุ่มคนใหม่อะไรก็ตามแล้วแต่
อืม อืม ครับ
เพียงแต่ว่าพอเราทำไปแล้วเนี่ยสุดท้ายเรามานั่งคิดได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่
นี่นะฮะ
จริงๆแล้วเรายังรักเขาอยู่
จริงๆมันตรงกับคอนเซปต์ผมของพี่ที่ชอบพูดประจำนะครับคนเราเนี่ยมักจะ
อะไร
เห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเมื่อวันที่ไม่มีมันอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่า
เสมอ
ใช่ครับเพราะว่าชีวิตอีกฝ่ายหนึงเนี่ยก็ต้อง
อืม
move on ต้องดำเนินต่อไปชีวิตเขาอยู่กับที่ไม่ได้ใช่ไหมต้องหาสิ่งยึดเหนี่ยวในชีวิตสิ่งใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันเนี่ยมันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ใช่มันก็ต้องแล้วแต่เขาเป็นผู้ตัดสินใจครับผม
ใช่ เออ มันยาก อืม ใช่ครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของเพลง ผมผิดนะครับเจมีส่วนร่วมไหมหรือว่าได้เป็นคน create อะไรยังไงบ้าง
ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าส่วนร่วมนี่โดนเต็มๆนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยทางทีมเนี่ยก็มาคุยกันว่าเราจะเอาอะไรเป็นกิมมิคของเพลงนี้ดีเพราะว่า
เออ อ่ะ
คือเราก็ไม่รู้ตอนแรกจะจับอะไรดี
อืม
ก็เลยบอกเอางี้ละกันเจมส์เนี่ยเป็นคนเขียนไดอารี่อยู่แล้วใช่ไหมงั้นเจมส์เอาไดอารี่มาให้พี่ดูหน่อยพี่จะได้รู้จักตัวเจมส์ได้มากขึ้นแล้วก็
อ่าอ่าอ่า อืม
เผื่อจะมีเรื่องราวที่สามารถใช้ได้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็คือมันคือความจริงที่แบบเป็นชีวิตของผมเองที่เคยผ่านมาเป็นประสบการณ์จริงก็คือ
ครับ แสดงว่าเจมเคยมีมุมมองความผิดพลาดในเรื่องของความรักมาเหมือนกัน
ใช่ใช่
คือไม่ได้โทษเขาแต่ว่าต้องโทษที่ตัวเราเองว่าอืม
มันตัวเราผิดเองเพราะว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนคิดเองว่าบางครั้งอ่ะเราไล่เขาไปเราแบบเราไม่ต้องการเขาแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไงฮะ
อืม ใช่นะฮะมารู้อีกทีก็คือเราน้ำตาตกใน
ใช่ ก็คือจริงๆเนี่ยเพลงนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยที่ใครกำลังทะเลาะกันอยู่เนี่ยก็เอาเพลงนี้เนี่ยลองไป
ครับ ฟังดู
คืนไปฟังแล้วก็ไปคืนดี
และลองคิดดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณคิดมันถูกต้องจริงหรือเปล่า
ใช่
ครับ
นะครับ
ลองไปง้อแฟนดูครับเพลงนี้
ครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะคนเราจะเห็นคุณค่าเมื่อวันที่เสีย
ครับ
สิ่งสำคัญอยู่ใกล้ตัวมักไม่ค่อยมองเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทิ้งมันไปลองมองกลับไปถึงวันจุดเริ่มต้นก่อนว่าทำไมคุณถึงรักมัน
ครับ ใช่
นี่และคุณอาจจะกลับมาดีกันได้
แล้วก็คิดกันดีๆก่อนจะทำอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่สามารถย้อนกลับมาทำได้ใหม่
ครับ นี่เลยนะครับโอ้โหเยี่ยมมากฮะ
ครับผม
นะฮะศิลปินเราวันนี้แต่ละคนนี่มีมุมมองที่แบบว่า
คำคมคำคมคมคาย
ค่อนข้างเด็ดทีเดียวนะฮะ
ครับ
น้องนนท์กับน้องเจมส์นี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะมุมมองเกี่ยวกับเพลงค่อนข้างจะ work มากเลยทีเดียวนะครับ
ครับแล้วของคุณปอล่ะครับ
แล้วพี่ปอละฮะ
ของคุณปอนี่ค่อนข้างจะ
เละเทะนะฮะ
<laughs> ไม่
ไม่ก็เรานำเสนอความสนุกสนาน
เออไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
เอ้าต้องเข้าใจเขามีสไตล์เป็นของตัวเอง
ไหนขอดูขอพี่ดีเจก็อยากเห็นเอวหน่อยเอวเป็นยังไง
พริ้วไหวเหนือสายน้ำ
ความ
ความโสด
โอ้โห
โสด
ประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายไป พอแล้วครับ
ดูเนี่ยนะแฟนคลับมองกันเต็มเลย
ผมเริ่มอายด้านหลังแล้ว
<laughs> บอกแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดคอนเสิร์ตกันหลังไมค์นะฮะอ่ะยังไงนะครับวันนี้เราก็คงจะต้องฝากผลงานของสามหนุ่มด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็มีงาน
ครับ ใช่ครับ
นะฮะงานที่ไหน
โรงเรียนดาราเทวี
โรงเรียนนะ ไม่ใช่
นะฮะใครที่ชอบนะครับก็สามารถจะไปแวะดูสามหนุ่มได้เหมือนกันแต่ไปดักหน้าโรงเรียนนะฮะเขาไม่ให้เข้า
ครับ
<laughs>
<laughs> ไปดูได้นะฮะ
ลองไปแอบดูนะ
อย่าไปแบบว่านุ่มๆมองเลยเขาคิดว่าเฮ้ยใครมาทำอะไรมาโจรหรือเปล่าโจรหรือเปล่า
โจ รหรือเปล่า
บอกเขาตรงๆบอกเขาดีๆว่าเฮ้ยขอไปดูหน่อย
เขาก็อาจจะให้เข้าได้นะ
<laughs> ครับ
หรือไม่ก็ไปซื้อชุดดารามาใส่นะฮะแล้ว
ฮะไปลองดูได้ ลงทุนไปไหมหน้านี่แบบว่าไม่ใช่แล้วนะ
ลงทุน น่าไม่ใช่แล้วนะ
<laughs> นะฮะก็ยังไงก็ไปติดตามกันดูพรุ่งนี้นะครับ Campus Tour ของ3หนุ่มแล้วก็จริงๆยังมีอีก2ด้วย
ครับ ครับ
ใช่ครับผม
นะครับยังไงซะพรุ่งนี้ไปเจอกันได้แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงาน นะครับตอนนี้เนี่ยช่องทางของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผมสำหรับของเจมมาแล้วนะครับ
ครับเจม ยังติดมุกอยู่มุกนี้
สำหรับของเจมส์สุภวิทย์นะครับก็คือ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับ Facebook หรือว่า
ครับผม
Twitter ก็ตามนะครับใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ
ครับ
JAME นะครับเจมแล้วก็
ครับ
SUPAVIT นะครับติดกันเลยครับเจมส์สุภวิทย์ก็มาคุยกันได้นะครับ
ครับผม นะฮะใครจะถ่ายตังเต็มที่
ไถตังก็มาได้เลยครับผม
เจมรวยครับมา
โอ้
ครับ
น้องนนท์ครับ
ขอบคุณครับสาธุ
ครับช่องทางการติดต่อเหรอฮะอาจจะยาวนิดนึงครับขอฝากช่องทางการติดต่อของทางค่ายไว้ด้วยนะครับจริงๆตอนนี้ผมก็เป็นศิลปินของค่าย
ครับ
I am นะครับเป็นค่ายน้องใหม่นะครับ
จัดไป ครับ
ก็ Facebook นะครับแฟนเพจนะฮะ I am S I am Official นะครับแล้วก็ Twitter นะครับ
ครับ
I am _SIM ครับแล้วก็ขอฝาก Instagram ไว้ด้วยนะครับส่วนตัวนะครับ
ครับผม
TANON916 ครับผมเข้าไปติดตามพูดคุยกันได้ครับ
โอเค จัดไปฮะใครอยากเรียนภาษาใต้ก็เชิญได้นะครับ
ครับ
อยากรู้ว่าแรงยังไงอ่ะ
แหล่งตายไม่ชัด
จัก น้องปอครับ
หัวใจมันจะสับ ครับผมของผมนะครับ
จะเปลี่ยนแนวละ
อ่า
ปอนะครับผม Twitter ครับปอ F7 ครับ PORF7 ส่วน
ครับ
Instagram ก็ปอนบ PORUNNOP หรือว่าติดตามข่าวคราวนะครับ
ครับ จัดกันไป
ความเคลื่อนไหวต่างๆของผมแล้วก็ศิลปินอื่นๆในค่าย True Fantasia ได้ที่Facebook
ครับ
Fanpage ครับ True Fantasia ได้เลยครับ
ซึ่งผมก็อยู่ค่ายนี้เหมือนกันนะครับ
นี่ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากจะไปจีบคนโสดในค่ายก็เชิญได้นะฮะ
ได้เลยได้เลย
ครับได้เลยครับ
ตอนนี้เขารู้สึกว่าจะเป็นแฟชั่นของค่ายไปแล้วชอบโสดกันหมดเลย
ชอบโสด
โสดหลายคนครับ
นะฮะโสด
ไม่ได้ชอบหรอกครับแต่มัน
ไม่ได้เจ้าเหรอโอ้
คือเรื่องของเรื่องเขาไม่เอาเราเลยสักคน
ครับผม
น่าสงสารจริงๆ
อย่าเรียกว่าความโสดเป็นความชอบเลยดีกว่าไหมพี่
แหมพูดให้รู้ตัวเองรู้สึกดีหน่อยสิ
ครับ
แหมไปปลอบใจตัวเองหน่อย
โชคดีโชคดีทำงานอย่างนี้
เนี่ยฮะ
โชคดีครับโชคดี
อ่ะยังไงขอบคุณนะครับสามหนุ่มวันนี้มีโอกาสได้
ครับ
ขอบคุณมากครั
มาเจอกันคร
ขอบคุณมาก
ับ
บ
เลยครับผม
ครับ
นะฮะแล้วยังไงก็